สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ Life Channel นะคะ วันนี้มี่จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตต้นพริกนะคะ ที่มี่เคยเพาะเอาไว้นะคะ แล้วก็วันนี้มี่ก็แยกกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโตทันได้ เก็บ พริกในปีนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้มี่จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าต้นพริกของมี่เป็นยังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ นะคะเนี่ยนะคะก็คือตอนแรกนะคะมี่ก็เพาะไว้ในกระถางใบนี้นะคะ เพาะไว้กระถางใบนี้ ทีนี้เขาแน่นมากนะคะมี่ก็เลยแยกนะคะ แยกมาอยู่กระถางแบบนี้นะคะมี่กะว่าจะให้กระถางยาวแบบนี้มี่ก็ปลูก4ต้น5ต้นนะคะ ก็อย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเขาโตกว่านี้มี่ก็จะแยก อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะให้อยู่แบบกระถางเดียวต้นเดียวนะคะ ตอนนี้กระถางดินไม่พอค่ะเพื่อนๆมี่ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนนะคะ เขาจะได้แบบไม่แน่นมากเกินไปนะคะ ได้หลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆก็ ที่มี่เช็คแล้วก็ดูตาม YouTube นะคะเพื่อนๆวิธีการเพาะเมล็ด เพาะพริกนะคะ แล้วก็ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวน่าจะ 4-5 เดือนนะคะมี่หวังว่าเขาจะมี พริกให้เก็บก่อนหน้าหนาวนะคะ ก็หวังว่าหน้าหนาวนี้ก็คงจะได้เก็บก่อนที่หิมะจะลงแล้วก็หนาวจะมานะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ เป็นปีแรกนะคะเพื่อนๆที่ได้เพาะ ปลูกพริกกินเองนะคะ ปกติอยู่ที่บ้านที่อุดรนะคะ แม่จะเป็นคนปลูกพริกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นพริกจินดานะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นพริกขี้หนูสวน ไอเนี้ยจะเป็นพริกจินดานะคะ ที่ใบแบบเนี้ยเนี่ย ที่กระถางเนี้ยจะเป็นพริกจินดา จะมีต้นฟันสิงโตนะคะ มี่เอาเก็บไว้ดูนะคะ ก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ก็เก็บไว้ดู แล้วก็อันนี้จะเป็นเนี่ยค่ะยังเล็กอยู่เลยนะคะ นี่จะเป็น พริกขี้หนูสวนนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาจะโตกว่านี้ไหมนะคะ ถ้าโตกว่านี้มี่ก็จะแยกกระถางนะคะ จะได้เก็บไม่เก็บปีนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่แบบทดลองเพาะปลูกดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ นี่กุหลาบนะคะ แล้วก็จะกุหลาบนี่บานเต็มทุกดอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะกุหลาบสวย ผ้าห่มออกมาตากนะคะ ให้มันได้รับแดด เพราะปกติถ้าต่างประเทศเขาก็ใช้วิธีการอบเนาะ อบแห้งอะไรเงี้ย แต่มี่คิดว่าบางทีเราก็แบบไม่ต้องถึงขนาดต้องซักแล้วก็อบ บางทีเราก็เอามาตากแดดเหมือนที่อยู่เมืองไทยมันก็ฆ่าเชื้อได้เช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้มี่ก็ตากตุ๊กตานะคะ เอาตุ๊กตาที่เก็บไว้ที่ห้องเก็บของนะคะ มี่เห็นว่ามันน่ารักดีนะคะ มี่ก็เลยเอาออกมาตากนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มีแบบว่าหลาย มี teddy bear ด้วยนะคะ นี่ มี teddy bear น่ารัก เนี่ยค่ะ แล้วก็มีมิกกี้เมาส์ แล้วมี่ก็เอาผ้าห่มมาตากด้วยนะคะ ไม่มีที่แขวนมี่ก็ปูผ้าพลาสติกแล้วก็ตากทั้งอย่างเงี้ยละค่ะ เนี่ยนะคะ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ แดดดีฝนไม่ตกเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ท้องฟ้าสีสวยๆค่ะเพื่อนๆ แดดดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ มีฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ กันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ